ผมผมจะมารีวิวรถครับผม ไปดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง วันนี้มีมารามิดมาด้วยนะครับ ต้องเดินก่อนครับ นี่ครับมารามิดครับผม ไงโหหล่อจัดครับหล่อจัดหล่อจัด ว่าไง เธอจะเป็นเครื่องอะไรวะเนี่ย โห อันนี้เคยถ่ายไปแล้วครับผม เครื่องสแกนเนียครับผมสแกนเนีย เครื่องอะไรมาเนี่ย สแกนเนีย ใครจะเป็นชื่อน้องอะไรไหมครับอุ้ย ตกใจ ชื่ออะไรไม่รู้จะไม่ได้ เครื่องอะไรวะ ฮอนโด สแกนเนียครับ ลงไม้ไม้คู่ครับ นะครับคันนี้เครื่องอะไรครับ
อะ
คันนี้เครื่องอะไรครับ
ก็เนี่ย
สแกนเนียสแกนเนียครับ
หนึ่งสองสี่
อ๋อครับ สวยจัดครับ ทรงไม้ไม้คู่ครับ สแกนเนียหนึ่งสองสี่ครับ ต่อคันต่อไปครับ เหมือนลายน้องน้ำอิงเลยอะ เนี่ยครับ ต่อไปคันลูฟี่ครับ ทรงอะไรอะ ยูโรแปดป่ะครับ เครื่องอะไรอะ สแกนเนีย ลูฟี่ครับ ใครจะเป็นเครื่องอะไรวะ น่าจะเป็นสแกนเนียครับผม เงี้ยครับ หล่อจัดครับ ใครจะเป็นสแกนเนียนะ ทรงอะไรยูยูโรสิบปะ ฟังเสียงเครื่องครับเสียงเครื่อง เจ๊จัดใช่ครับผม ฮะ
คันนี้ของแท้นะ
ครับผม
เครื่องนอนเลยคันนี้
ฮะ
คันนี้สแกนเนียเครื่องนอนเลย
อ๋อครับผม ในประมาณนี้ครับผม นี่ครับภายในก็ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ก็ดูรีวิวชั้นล่างครับผม ชั้นล่างก็ประมาณนี้ครับ ว้าว นี่ครับ ต่อไปคันนี้ครับรีวิวคันรีวิวคันเหลืองครับผม หล่อจัดหล่อจัด อ่าเขาเท่ครับ อย่างเงี้ยครับ สแกนเนีย ก็คือที่ผมถ่ายไปแล้วคันเหลืองคันนี้ครับ นี่จำได้แม่นเลยครับ รู้เขาจำได้เปล่าครับ จำผมได้ไหมครับ
ได้
ครับผม
ยังไง
ฮะ
ไอ้นี่มากี่คันละ
อันนี้น่าจะมาคันข้างบางวันแรกครับ
อ๋อ น่าจะมีคนมามั้ง
ครับ อยู่ต่อครับอร่อยไหมครับ
อ้าวมา
เสียงเครื่องเสียงเครื่อง ลายจ็อกเกอร์ครับทรงอะไรอะ ยูโรสิบเหรอ เสือซูเปอร์เอ็ก ต่อไปคัน มาลามิดนะครับ นี่หล่อจัดหล่อจัด ไม่เคยถ่ายแล้วคันนี้เพิ่งมาถ่าย ฮะไม่สีเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย ทุกทีไม่เคยสีเป็นอย่างนี้นี่ เดี๋ยวคนละคันปะ เอาสี คนขับอยู่หรือเปล่าเนี่ย รีวิวเอ๊ะจะถ่ายตอนออกเลยครับผม รถออกแล้วนะครับผมนะครับมาดูกันตอนออกครับจะเป็นยังไงครับไปดูกันครับผม ลุยครับ
Tú quieres, te gusta el, te traigo el Lorna, a ti te encanta el, qué rico el sabroso, y a ti te va a encantar el, te gusta el, te traigo el Lorna, a ti te encanta el, qué rico el sabroso el, y a ti te va a encantar. Suavemente, suavemente, yo, así tienes que hacerlo slow con el dembow, al son del flow, arriba, arriba, arriba otra vez. Suavemente, yo muevo el cuerpo, así tienes que hacerlo slow con el dembow, al son del flow, arriba, arriba, arriba otra vez. Tú quieres, te gusta el, te traigo el Lorna, a ti te encanta el, qué rico el sabroso, y a ti te va a encantar el, te gusta el, te traigo el Lorna, a ti te encanta el, qué rico el sabroso el, y a ti te va a encantar. Suavemente yo muevo el cuerpo, así tienes que hacerlo slow con el dembow, al son del flow, arriba, arriba, arriba otra vez. Suavemente yo muevo el cuerpo, así tienes que hacerlo slow con el dembow, al son del
เสียงเครื่องหวานเจี๊ยบ โอ้โห เธอหวานเจี๊ยบ